สวัสดีครับสวัสดีครับรูปนี้ เริ่มจากการเล่นจริงนะครับผมเอา ตัดส่วนในปลายที่ไล่กันนะครับ มานะครับ มาทำซึ่งมันเกิดจากการเล่นจริงนะครับเป็นผักบุ้งไต่ลุยที่เล่นจริงนะครับ ฝ่ายขาวเป็นฝ่ายเดินก่อนนะครับเขา ฝ่ายแดงเดินก่อนแล้วก็ฝ่ายขาวตามไปนะครับ เพื่อจะบังคับให้ ฝ่ายดำอยู่ในตำแหน่ง ที่จะเร็วที่สุดนะครับ ตัวนี้ผมได้อธิบายไว้หลายตัวแล้วนะครับหลายนั้นถ้าไงก็ย้อนกลับไปดูบางส่วนนะครับอันนี้เขามาลุกนะครับฝ่ายขาวดูแล้วว่าถ้าแลกกันเนี่ยถ้าแลกเรือกันเนี่ยเขายังมีโอกาสชนะนะครับ ทีนี้เขาจากตำแหน่งนี้นะครับจากตำแหน่งเมื่อกี้นี้นะครับ จากตำแหน่งเมื่อกี้นี้ครับเดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับนี่มาถึงลูกนี้ นะครับนี่นะครับอธิบายให้ฟังนิดนึงนะครับถึงตรงนี้นะครับ หลังจากที่นี้นะครับเขาแลกเรือกันนะครับเขาแลกเรือกันรูปนี้นะครับฝ่ายขาวเห็นว่าแลกเรือแล้ว เขามีโอกาสชนะนะครับรูปนี้ต่อไปเป็น ฝ่ายดำเดิน ดำก็เดินสามารถเดินได้4ตำแหน่งครับ1 2 3แล้วก็4ซึ่งตำแหน่ง1ถึง3ผมได้อธิบายไปแล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็นตำแหน่ง ที่4นะครับนี่ตำแหน่งที่ฝ่ายดำเดินได้นะครับ ตำแหน่ง1ที่3มีอธิบายไว้นะครับเป็นตำแหน่งที่4นะครับตำแหน่งที่4นะครับ ฝ่าย ดำนะครับขุนดำเขาเดินไปตำแหน่งที่4นะครับ ขุนขาวตัวนี้นะครับถ้าม้ายืนลักษณะนี้ มันจะแปรรูปรับ ขุนได้ค่อนข้างดีนะครับเดี๋ยวยังไงขออนุญาตเอา รูปตำแหน่งออกก่อนนะครับ โดย เขาจะ ป้องกันได้ดีในลักษณะนี้นะครับโดยดึงเม็ดมานะครับเม็ดมาตำแหน่งนี้นะครับ ก็จะสามารถกันได้หมดนะครับตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งเม็ดตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งม้าเข้ามาไม่ได้เขาอยู่ติดที่ติดขอบนะครับเพราะฉะนั้นตัวเขาก็หาตำแหน่งที่จะหนีที่สุดนะครับพอดีเรารู้แล้วระยะขุนนี่ไม่ว่าเขาจะมาด้านไหน ขุนเราก็สามารถป้องกันไว้ได้นะครับป้องกันไว้ได้ นะครับทีนี้ฝ่ายขาวก็จะเป็นฝ่ายเดินนะครับเขาก็จะหาทางเดินที่บอกว่าเดิน จนให้จนช้าที่สุดนะครับเป็นศักดิ์ศรีของการเล่นนะครับ คือจะต้อง นานที่สุดนะครับทีนี้ขุนขาวเขาก็แก้ทีนะครับเพื่อจะเอาม้า ขยับมาหรือเอาขุนขยับไปเพื่อบีบให้ขุนดำแคบแล้วแต่ ขุนดำจะเดินตำแหน่งไหนนะครับถ้าขุนดำเดินตำแหน่งนี้มาตำแหน่งนี้นะครับเขาจะใช้ม้าเดิน มาบีบนะครับมาบีบ ให้ขุนดำเข้ามุมแคบแต่ถ้าขุนดำเข้ามุมแคบเลยสองตำแหน่งนี้นะครับเขาก็จะเอาขุนขาวนี้เข้ามานะครับแต่ขุนขาวเข้าไปเนี่ย บางทีก็ต้องดูจังหวะอย่างเช่นนี้นะครับโอเคอันนี้เขาบีบเข้าไปในมุมแคบ ทีนี้ มันจะมีวิธีหนึ่งมีอันหนึ่งนะครับถ้าสมมติว่า อันนี้ผมทำไปจากประสบการณ์จริงเลยจากรูปนี้นะครับว่าทำไมขุนขาวถึงเดินไปตำแหน่งนี้นะครับทำไมขุนขาวที่เดินไปตำแหน่งนี้นะครับนี่นะครับนี่เดินไปตำแหน่งนี้นะครับเพราะว่าขุนดำเขาจะออกมานะครับเมื่อขุนดำเขาออกมาครับ ขุนขาวตามนะครับ ขุนดำเข้าทีนี้มันเป็นตามมาลูกถ้าจำ เขาเรียกว่าอะไรกฎเกณฑ์ไม่ว่าเราเอาม้าเดินมาจากไหนก็ตามถ้า ฝ่ายขาวขุนนี่ รัดอย่างนี้นะครับรัดอย่างนี้กับ เม็ดนี่รัดอย่างนี้นะครับ รัดกันอย่างนี้นะครับ ถ้าม้า เดินมาจากไหนก็แล้วแต่มาลุก อย่างเช่นอย่างนี้เขาอยู่ตำแหน่งนี้เขาลุกนี่ไม่เป็นทีนะครับไม่เป็นที เราไม่ได้แก้ทีมาไอ้ขุนดำเขาเดินได้ตำแหน่งเดียวนะครับขุนขาวไอ้ม้าขาวเขาเตรียมไปคล้องนะครับ แต่ทีนี้ ตานี้เป็นฝ่ายดำเดินเขาต้องกลับมุมนะครับ ฝ่ายขาวเอาเม็ดไปล่อได้เลยครับออกมากินได้เลยนะครับเขาออกมาเพื่อจะกินนะครับต้องรออีกหนึ่งตานะครับ ม้าเราไปกันไม่ให้เขากินเขาจะออกมาตรงนี้เขาไม่ได้เป็นตาม้านะครับเขาต้องกลับได้ตาเดียว นะครับ <coughs> ทีนี้ เม็ดก็ลุกนะครับ สามครั้งสุดท้ายนี่ก็คือกันด้วยม้านะครับแล้วก็ลุกด้วยเม็ดแล้วก็ลุกจนด้วยม้าเนี่ยนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ